ออกรถคนเดียวครับไม่ใช่คนค้ำครับช่วงรีวิวไปข้อยาฮู้ <Yahoo! S 1> ชื่อโน้ตครับทํางานอยู่โรงสีทาาเจริญครับมาออกรถที่นี่ง่ายมากครับออกรถกับีรถกับพี่บอยครับบริการดีไมางคะบริการดีมากครับแนะนำครบถ้วนแนะนาครบ้วนครับได้ส่วนลดอะไรบ้างครับ คือคนเดียวไม่ใช่งค่อคนเดสามเคยไปดูรถที่อื่นมาไหมครับเคยไปมาหลายที่ครับแต่ก็จัดไม่ผ่านครับฝากพี่โดนดูเชิญชวนเพื่อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวมีใครสนใจอยากจะได้รถครับถ้าเกิดใครอยากได้รถนะครับแนะนำเป็นรถโฟกัสครับออกง่ายครับจะมีส่วนลดให้ด้วยครับออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวครับ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวเอกสารไม่ยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ามันุมัตไว้เป็น2ชั่วโมงเดลิเวอรี่ส่งทีถึงบ้านเงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด